วันนี้มีภารกิจไปกับพี่แหม่มคือการทดสอบของค่าย isuzu กับทั้งปิกอัพ D-Max แล้วก็ Mu X ที่เราสัมผัสได้เนี่ยคือเรื่องของการออกตัว ต่างจากรุ่นเดิมจริงๆ ชุดเกียร์ใหม่หมดเลย อัตราต่อเนื่องเนี่ยเขาจ้าบมาก ลุยกันในสนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ มาชาวสาวเรื่องรถนะจ๊ะ วันนี้มีภารกิจไปกับพี่แหม่มนั่นคือการทดสอบของค่าย isuzu กับเครื่องยนต์ใหม่ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE บอกได้เลยว่าทั้ง Pickup D-Max แล้วก็ Mu X เป็นอย่างไรเหรอ ไปดูสิว่าสเปคมีอะไรบ้าง แล้วลุยกันในสนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ พร้อมแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้พี่แหม่มอยู่ใน Mu X สองจุดสอง ตัวเครื่องยนต์ใหม่ Ddi MAXFORCE เขาบอกเครื่องยนต์ใหม่ทุกอย่างใหม่ ไปลุย ตอนนี้นะ ตอนนี้เรามาในส่วนของลงเลยค่ะ กับสนามระดับโลก นั่นคือสนามแข่งที่สนามช้าง International Circuit จังหวัดบุรีรัมย์ สิ่งแรกที่ได้สัมผัสเลยนั่นคือการออกตัว ต่างจากรุ่นเดิมจริงๆ เพราะว่าเขาบอกไว้แล้วว่าดีขึ้นกว่าเดิม การออกตัวใช่ จริง อันนี้บอกได้เลยว่าใช่เลย จริงด้วย รอบแรกนะ เดี๋ยวพี่แหม่มจะขอวอร์มในส่วนของตัวรถไซส์ขนาดก่อน บอกได้เลยว่าต้องลองก่อนว่า เพราะว่าพอเปลี่ยนไซส์รถเนี่ย มันไซส์ใหญ่ยาว แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง คันนี้เป็นทรงของรถอเนกประสงค์ เอส ยู วี เพราะฉะนั้นเนี่ยต้องจับทิศทางให้ดีๆ เนี่ย นี่เนี่ยเห็นไหมไป เราไปตามลายเส้นที่ Racing อ่ะ โอเค เส้นตรง เดี๋ยวแหม่มขอนะ ในส่วนตัวนี้ ขอเทคสักหน่อยนึง โอ้โห ยอมรับอะเกียร์ต่อเนื่องดีมาก การต่อเนื่องเนี่ย ความเร็วเข้าขึ้นตืดตืดตืดเลยอะ อ่า เข้าช่วงโค้งนะ เดี๋ยวขอเบา เพราะอันนี้เป็นเรื่องของหลักการเข้าโค้ง และยิ่งเป็นสนามช้างด้วยบอกได้เลยว่า จุดโค้งบางจุดเนี่ยหลอกตามาก เดี๋ยวขอเก็บโค้งทีละโค้งนะ แต่ที่แน่ๆอัตราเร่งดี อัตราเร่งใช้ได้เลยครับ เอาง่ายๆเลยตอนที่ทางทีม Product เขาบีบไว้ แต่ถามว่าความเร็วไม่ได้ต่างนะ แต่สิ่งที่เราสัมผัสได้เนี่ยคือเรื่องของอัตราการต่อเนื่อง อันเนี้ยสำคัญกว่า ไม่ ไม่ได้หมายถึงว่าหูยขับแบบโอ้โหฉลุยฉุยแฉก อันเนี้ยขอให้มาอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า แรงบิดเขาอยู่ที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร มาเหนือคือมีตัวรุ่นหนึ่งที่ สี่ร้อย นิวตันเมตร เหมือนกัน torque แต่ ตัวแรงม้าเขาน้อยกว่า แต่เจ้าคันนี้เขามีดีตรงที่ว่า เขาใช้คำว่าประหยัดด้วย แล้วตอนนี้อัตราทดบอกได้เลยว่าแปรผันดีมาก เนี่ย พี่แหม่มกดเร่งกดเบาต่อเนื่องอ่ะ อ่า พอเบา ตืด นางเอาอ่ะ นางเอาอยู่ ไป นี่เส้นตรง รอบที่หนึ่งนะ ของซุ้ม ไปละ ไป ขอ speed ตรงนี้นะ เมื่อกี้นี้ทำไปได้อยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ มันได้ตรงเนี้ย ได้จริงๆ อัตราเร่งต่อเนื่องอ่ะ ได้จริงๆอ่ะ แต่ไม่ได้ว่าจี๊ดจ๊าดเหมือนรถเลสซิ่งไม่ใช่นะ อัตราเร่งได้จริงๆ ตัวเครื่องยนต์ใหม่ของเขาอ่ะ เพราะว่าเขาบอกว่ามันควบคุมด้วยอิเล็กทรอนิกส์ เฮ้ย อัตราเร่งดี อัตราเร่งแบบต่อเนื่องนะ ไม่ได้บอกว่า โอ้โห ปี๊ดป๊าดจี๊ดจ๊าด เทียบเท่ากับรถแข่งไม่ใช่โด สิ่งหนึ่งที่เจ้าคันนี้ที่เขาพัฒนาเครื่องยนต์ขึ้นมาเนี่ย ข้อแรกเลยที่เขาทำไมถึงพัฒนาให้ต่างจาก หนึ่งจุดเก้า เดิม เพราะว่า เพราะว่ามีสิ่งที่ลูกค้าบอกว่า หนึ่งจุดเก้า ตอนออกตัวอืด แต่จริงๆ หนึ่งจุดเก้า ขับดีด้วย ดีอยู่นะ แต่พอมันต้องให้ถึงรอบ สองรอบ สองพัน รอบ สามพัน รอบอย่างเงี้ย มันถึงจะแบบเป็นจุดที่ต่อเนื่องกับ กับตัวเองได้ดีอะ นึกออกป่ะ แต่ทีนี้ถ้าเอาจุดที่ว่าออกตัวเลยอะ เมื่อก่อนเนี่ยมีคนเรียกร้องมา อันเนี้ยเขาพัฒนาออกตัวอย่างที่เมื่อกี้นี้พอออกตัวปุ๊บ พี่แหม่มบอกว่า เฮ้ย ออกตัวดีไม่ต้องแบบ ไม่ ไม่รู้สึกอืด ไม่อึดอัดอะเดี๋ยวเราจะกระโดดไปฝั่งนู้น เดี๋ยวเราจะไปลุยกับ D-max สองจุดสอง ไป ย้ายกล้อง มาพอกระโดดมาทรงของ Pick Up D-Max นะ บอกได้เลยว่าสิ่งที่โหยฟึบเลยอ่ะ นั่นคือการออกตัว รู้ไหมว่าอัตราต่อเนื่องเนี่ย เขาจ้าบมากเลย เขาตอบ ตึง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  แบบต่อเนื่องชัดเจนเลยว่าเนียนเนียนอ่ะ นุ่มๆเลย แล้วเป็นเกียร์แบบ โอ้โห เกียร์ใหม่อีก เกียร์ใหม่อีก ชุดเกียร์ใหม่หมดเลย สุดยอดอ่ะ แล้วยิ่งช่วงล่างนะ บอกได้เลยว่า นุ่มนวลทั้งคู่เลยอ่ะ อันนี้ขับในสนามแทร็กนะ เดี๋ยววันไหนที่ออกไปที่ขับในสนามปกตินะ เดี๋ยวจะเอามาเทียบอีกรอบหนึ่ง แต่ตอนนี้ความรู้สึกได้ก็คือนุ่ม แต่ที่ยืนยันเหมือนเดิมคืออัตราเร่งต่อเนื่อง ไม่ใช่ความเร็วจี๊ดจ๊าดนะ ขับแบบเนียนนุ่มเลยอ่ะ กดตืดตืดมาเลยครับ เท่ากันครับ จะเป็นปิกอัพเครื่องยนต์ตัวเดียวกัน เนี่ยพอกด เดี๋ยวขอทางตรงตรงนู้นนะ เดี๋ยวจะดูว่าตัว D-Max นางจะ top speed อยู่เท่าไหร่ เอานะ จะ top speed ไป โอ้ยหวานเจี๊ยบครับ หวานเจี๊ยบครับ เรามาต่อกันด้วยสถานีนี่เลยจ้ะ slope เรียกว่าทางค่าย isuzu เตรียมตัวนี้มาให้เราเลยนั่นคือตัว Space Cab บอกได้เลยว่าเครื่องยนต์ตัวเดียวกันแต่เป็นทางชัน สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ที่บอกว่ามันไม่ธรรมดาตรงที่ว่าบรรทุกของน้ำหนักถึงหนึ่งตันเรียกว่าเนินดอยอินทนนท์ก็ยังสู้ไม่ได้เพราะว่าเจ้าเนินชันตรงนี้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถือว่าชันกว่าแต่จะบอกว่าการเดินเครื่องเขาต่อเนื่องแบบนิ่งๆขึ้นไปได้เลยนะจ๊ะการขับเนี่ยบอกได้เลยว่าคุณแตะความเร็วแค่เสมอตัวการเดินเครื่องเขาเดินขึ้นทางชันไปเรื่อยๆได้ได้อย่างชิลๆเลยจ้าเสร็จสิ้นภารกิจของพี่แหม่มแล้วนะจ๊ะกับการทดสอบการขับของเครื่องยนต์ตัวใหม่ของค่าย isuzu นั่นคือ สองจุดสอง Ddi MAXFORCE บอกได้เลยว่าติดใจในส่วนของอัตราเร่งอัตราการออกตัวเปลี่ยนแน่นอนเครื่องยนต์ใหม่เกียร์ใหม่โอ้โหตอบสนองดีแล้วก็จะบอกว่าการเปลี่ยนหรืออะไรต่างๆเขาต่อเนื่องได้ดีอัตราเร่งปะที่เหลือคุณลองพิสูจน์ตามโชว์รูมเลยนะขอเข้าไปทดสอบเลยแล้วเราจะเจอกันใน อี พี ถัดไปนะจ๊ะ